สวัสดีครับผมมาอีกแล้วหนึ่งคำถาม มันเปิดวิทยุ FM ยังไงนะครับ โอ้มากันรัวๆเลย มานี่ครับนี่ครับเปิดนะเปิดเครื่องนะเดี๋ยวเราจะมาเปิด FM กันก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรมากเลยนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้นะ FT4V กับ FT25 นะครับเนี่ยกดตรงนี้นี่กดตรงนี้นี่ VFO นะครับ VFO นะ ตัวนี้นะเดี๋ยวเอาตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อนกดที่ VFO นะสมมติว่าอยู่ที่ช่องเมมปั๊บตอนนี้อยู่ช่องเมมนะ กดออกมานะครับ กดมาที่ VFO นะครับ แล้วกดอีกหนึ่งครั้งนะ มันจะขึ้นเป็น
สายศรีรัชครับ จากแจ้งวัฒนะมุ่งหน้าเข้า
CBC นะครับ เห็นไหมก็กดความถี่ได้เลยนะ
ต่างระดับพญาไท
เนี่ยอย่างเช่น
ช่วงนี้
91.00 แล้วกด 0 ก่อนนะ
ตัว ที่ย่านพหลครับ จนถึง
นี่คือ 91.0 เห็นไหมนะครับ อันนี้มันรับไม่ได้น่าจะสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ สัญญาณวิทยุไม่มีนะครับเรากดได้เลยกด 0 ก่อนนะ นี่ครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ มันไม่มีสัญญาณเพราะมันตรงนี้น่าจะเป็นมุมอับสัญญาณนะครับ แต่100ไอ้100สจ100มันรับได้
ชะลอตัวอยู่ช่วงอโศกครับ
เนี่ยครับเห็นไหม
จนถึงพระรามเก้าผ่านพ้นแล้วออกศรีนครินทร์ไปมอเตอร์เวย์เคลื่อนตัวได้ดี
นี่นะครับอันนี้วิทยุ FM นะ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะออกไปที่ VFO วิทยุสื่อสาร มาทีนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาดูตัวใหญ่ มาดูตัวใหญ่ก็เหมือนกันเลย กดที่ VFO นะครับ สมมติว่าอยู่ที่ช่องเมมใช่ไหมเนี่ยช่องเมมนะช่องเมมนะ อยู่ที่ช่องเมมนะครับ กดออกมานะครับ กดออกมา ปึ๊บนะครับ นี่ครับ มันเป็น 173 ใช่ไหมเรากดอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็น VFO ใช่ไหมครับ สังเกต VFO เนี่ยจะเป็นวิทยุสื่อสารนะ กดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นี่มันจะเป็น WFM นะครับ เห็นไหมมันจะเป็น WM นะครับ กดเลยนะครับ 100 นะครับสจสร้อยดีกว่า เพราะว่ามันรับได้นะครับ ตรงนี้คลื่นอื่นไม่รู้ว่ามันเป็นคลื่นอะไรบ้างนี่ครับเห็นไหม
ช่วงสะพานกาญจนาจนถึงปากน้ำครับผ่านพ้นปากน้ำแล้วมาหนาแน่นอีกทีช่วงเทพารักษ์จนถึงออกบางแก้วเลยครับ
แค่นี้เองนะครับ เปิด FM แค่นี้เองนะครับผมแค่นี้นะ
สายบุรพา
ในส่วนของวิทยุ FM ทั้งสองรุ่นเลยทั้งตัวเล็กกับตัวใหญ่นะวิธีการปิดก็เหมือนเดิมนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้
กด V ทับ M
กันที่ยา
นะครับจอไปที่ VFO หรือกดที่ MR เลยก็ได้นะครับ มันก็จะไปที่ช่องเมมของเรานะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวิธีการเปิดวิทยุ FM ของFT4V กับ FT25 นะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีครับ